สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอุไรเกบุตร อยู่บ้านเลขที่ 162 หมู่ 7 ตำบลหนองทะเล อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ คือตอนนั้นตั้งครรภ์ได้ 9 เดือนค่ะ แล้วก็ปวดท้องคลอดมาก แล้วก็โทรรถกู้ภัยค่ะ 1169 มา และทีนี้ตอนนั้นคือปวดท้องมากเดินไม่ไหวค่ะ ก็เลยขึ้นรถกู้ภัย โทรให้กู้ภัยมารับค่ะ แล้วก็ไปถึงสายไทยค่ะ ได้คลอดในรถค่ะ แล้วก็ คือตอนนั้นคิดอย่างเดียวค่ะ ว่าจะให้ไปถึงโรงพยาบาล แต่ว่าไปไม่ถึงค่ะคลอดในรถก่อนคลอดอยู่ตอนที่อยู่สายไทยค่ะ เป็นช่วงประมาณ 10 นาฬิกาค่ะ พนักงานกู้ภัยช่วยทำคลอดค่ะวันนั้น พอใจมากค่ะ การบริการเครื่องมือในรถคือครบค่ะ การพูดจาของพนักงานในรถก็ดีค่ะ ดีมากค่ะ การบริการก็ดีมากค่ะ เร็วรวดเร็วมากค่ะ การบริการดีเยี่ยมค่ะ
นั่นคือคลอดโอเคตอนนี้ก็ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะรับแจ้งนะคะเป็นผู้หญิงอะค่ะจากศูนย์นพรัตน์นะคะเป็นผู้หญิง 25 ปีท้องที่ 5 มีอาการปวดท้องคลอดมีน้ำเดินแรกรับนะคะ ผู้ป่วยรู้สึกตัวดี มีอาการน้ำเดินแต่ยังไม่มีปวดเบ่งนะคะ ระหว่างทางแล้วก็ทีมกู้ชีพนำส่ง ระหว่างทางมีอาการปวดเบ่งเบ่งปุ๊บก็เด็กออกมาเลยค่ะแรกรับก็รู้สึกตัวดีทั้งแม่ทั้งลูกเด็กร้องดีค่ะ